大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับพูดจีนเก่งนะคะ แล้ววันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาแบบสั้นๆนะคะ มีประโยคที่แปลว่าฝันไปเถอะนะคะ ในภาษาจีนมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสามารถพูดว่ายังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่ประโยคแรกนะคะ ประโยคแรกเนี่ยเราสามารถพูดได้ว่าเปียจั่วม่ง เปียจั่วม่ง ประโยคนี้นะคะก็แปลว่าฝันไปเถอะนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูตามคำศัพท์นะคะ เราก็จะได้ว่าเปีย เปียแปลว่าอย่านะคะ ใช้ในการแบบว่าห้ามให้ไม่ให้ทำสิ่งต่างๆนะคะ จั่วก็คือทำนะคะ ม่ง ม่งก็คือฝันนั่นเองนะคะ เปียจั่วม่ง อย่าฝันนะคะ ซึ่งก็คือฝันไปเถอะนั่นเองนะคะ หรือเรามาดูต่อกับคำที่สองนะคะ ก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะคะ เราจะตัดคำว่าเปียออกไปนะคะ แล้วเราจะเพิ่มคำว่าปะลงไปข้างหลังนะคะ จะได้ว่าจั่วเมิ่งปะ จั่วเมิ่งปะ ก็คำนี้ก็แปลเหมือนกันเลยนะคะ แปลว่าฝันไปเถอะนั่นเองนะคะ อาจจะประมาณว่าคุณต้องชดเชยให้ฉันนะ คุณต้องจ่ายค่าเสียหายให้ฉันนะ แล้วเราก็จะตอบไปว่าจั่วเมิ่งปะ จั่วเมิ่งปะ ฝันไปเถอะประมาณนี้นะคะ มาดูต่อกับคำที่สามกันนะคะ คำนี้ก็น่าจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบดูซีรีส์หนังหรือหนังจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะได้ยินบ่อยพอสมควรเลยนะคะ ก็คือคำว่าเสียงเต๋อเหมย เสียงเต๋อเหมยก็คือฝันไปเถอะนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแปลตรงตัวนะคะ ก็เสียงแปลว่าคิดนั่นเองนะคะ เต๋อเหมย เหมยก็คือสวยอะไรประมาณนี้ค่ะ คิดซะสวยหรูเลยอะไรประมาณนี้ก็มันก็จะประมาณว่าฝันหวานนะเนาะ ก็เหมือนกับฝันไปเถอะนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ จะลองยกตัวอย่างสถานการณ์เนาะ อย่างเช่นบอกเพื่อนว่า เฮ้ยแกแก ฉันว่าเขาชอบฉันแหละ เขามองฉันบ่อยมากเลย เราอะได้ยินเราก็อาจจะบอกว่าเสียงเต๋อเหมย ฝันไปเถอะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเอาจริงๆเนี่ยก็น่าจะพูดได้ว่าเอาไว้เตือนสติคนที่ชอบคิดเข้าข้างตัวเองประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกับคำสุดท้ายของวันนี้ที่เอามาฝากกันนะคะ ก็คือคำว่าเสียงโต้เปียเสียง เสียงโต้เปียเสียง คำนี้นะคะก็มันก็จะแปลว่าอย่าแม้แต่จะคิดนะคะ หรืออาจจะแปลได้ว่าอย่าได้คิดนั่นเองนะคะ ก็จะคล้ายๆกับคำว่าฝันไปเถอะก็ได้นะคะ ซึ่งคำนี้นะคะก็อาจจะเจอในกรณีที่อย่างเช่นนะคะ แม่แม่ขอตังค์พันหนึ่งเดะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วแม่เนี่ยอาจจะตอบเรากลับมาว่าเสียงโต้เปียเสียง 想都别想อย่าได้คิดเชียว อย่าแม้แต่จะคิดอะไรประมาณนี้นะคะ หรือถ้าพูดง่ายๆนะคะ แม่ก็จะสื่อมาให้เราให้เรารับรู้ว่าฝันไปเถอะ ไม่มีทางหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คืออทั้งหมดนะคะ ที่เราเอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ วันนี้ค่ะมาแบบไวแล้วก็ไปไวนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจคลิปนี้นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้มีเท่านี้แล้วก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน ครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามีสาระดีๆ ก็จะเอามาฝากเพื่อนๆกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 再见。